เหมือนว่าพรสวรรค์ของเราจะเพิ่งตื่นอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้น่ะ เป็นภาพหลอนที่พ่วงมากับตอนที่พรสวรรค์ตื่นขึ้นมาหรือเปล่านะ เมื่อร้อยปีก่อน รอยแยกมิตินับไม่ถ้วนได้เปิดขึ้นบนโลก เหล่าสัตว์ต่างมิติได้บุกเข้ามาในโลกและคุกคามมนุษยชาติ ถึงกระนั้นพลังต่างมิติก็ได้กระตุ้นพรสวรรค์ของมนุษย์ พรสวรรค์ของมนุษย์นับหยิบมือได้เมื่อตอนตื่นขึ้นมา และได้นำพามนุษย์ไปสู่ยุคแห่งพรสวรรค์ พี่ชายคะ เสร็จหรือยัง พรสวรรค์ของพี่ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ พรสวรรค์ระดับอ่อนแอ อ่อนแออย่างนั้นเหรอ แปลว่าชีวิตฉันกำลังซวยอยู่น่ะสิ ถ้าเกิดเป็นนักรบไม่ได้ละก็ ในอนาคตของฉันจะปกป้องน้องสาวของตัวเองได้ยังไงกันล่ะ พี่คะ เป็นไงบ้าง ผลประเมินพรสวรรค์เป็นไงบ้างคะ มันก็ต้องสุดยอดอยู่แล้วล่ะสิ จริงเหรอ ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ พี่ชายคนนี้จะต้องกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน เย้ หนูว่าแล้วพี่ชายหนูต้องยอดเยี่ยมที่สุด โอเค ไปกันเถอะค่ะ หนูทำของโปรดพี่ไว้ด้วย หนูอยากจะได้ฉลองที่พี่ได้พรสวรรค์ที่ตื่นขึ้นมาแล้ว เย่เย่ เร็วสิคะ รออะไรอยู่ หน้าต่างสถานะ มนุษย์ เย่ยู ระดับพรสวรรค์ ระดับต่ำ พรสวรรค์ด้านน้ำแข็ง ระดับต่ำ สถานะยังไม่ตื่น หน้าต่างสถานะ มนุษย์ เย่ยู ระดับพรสวรรค์ ระดับต่ำ พรสวรรค์ด้านน้ำแข็ง ระดับต่ำ สถานะยังไม่ตื่น ฮะ นี่มัน หน้าต่างสถานะ มนุษย์ เย่ยู ระดับพรสวรรค์ ระดับต่ำ พรสวรรค์ด้านน้ำแข็ง ระดับต่ำ สถานะยังไม่ตื่น หน้าต่างสถานะ มนุษย์ เย่เทียน ระดับพรสวรรค์ ระดับอ่อนแอ นี่มันอะไรกัน ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวอาหารจะเย็นเอานะ หน้าต่างสถานะ มนุษย์ เย่ยู ระดับพรสวรรค์ ระดับต่ำ สามารถคัดลอกได้ ระดับพรสวรรค์ด้านน้ำแข็ง ระดับต่ำ สามารถคัดลอกได้ คัดลอกอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน ต้องการคัดลอกพรสวรรค์หรือไม่ ใช่หรือไม่ ฉันสามารถคัดลอกพรสวรรค์ของคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าฉันก็ยังไม่หมดหวังละสิ หนูทำของโปรดที่พี่อยากได้นั่นคือหมูตุ๋นยังไงล่ะ อ่า ขอบคุณนะ นี่ค่ะ กินเยอะๆเลยนะ อืมอืม คัดลอกพรสวรรค์อย่างนั้นเหรอ พลังนี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆ แต่จะเอามาใช้กับน้องสาวไม่ได้ ยังไงก็ต้องไม่อยู่แล้ว พรสวรรค์พื้นฐานของเธอดีกว่าเราซะอีก แถมเจ้าพรสวรรค์ด้านน้ำแข็งนี่ยังหายากซะด้วย หลังจากที่ตื่นขึ้นมา เธอคงใช้มันต่อกรกับศัตรูของเธอได้อย่างแน่นอน พ่อครับ แม่ครับ ถ้าทั้งสองเฝ้าดูอยู่ ก็สบายใจได้แล้วล่ะครับ เอาละ ขอลองเจ้านี่หน่อยละกัน ดูเหมือนระยะการมองเห็นพรสวรรค์ของคนอื่นจะอยู่ที่สามเมตรสินะ ค่อนข้างสั้นเลยนะเนี่ย พรสวรรค์ระดับต่ำ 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 พรสวรรค์พวกนี้ใช้ไม่ได้เลย อย่างน้อยเราต้องคัดลอกพรสวรรค์ระดับกลางให้ได้ พอพรสวรรค์ของเราตื่น เราคงจะต้องไปโรงเรียน ถึงมันจะเป็นแค่ระดับต่ำก็เถอะ แต่การที่เราสามารถคัดลอกพรสวรรค์ของคนอื่นได้นั้น จะพอเปลี่ยนพรสวรรค์ของเราได้บ้างไหมนะ เพราะงั้นเราคงจะเข้าโรงเรียนที่มีการประเมินความสามารถไม่ได้ แต่เราพอมีความคิดอยู่ โรงเรียนที่ห้าแห่งลินไฮ ที่นี่แหละ จะต้องมีคนที่มีพรสวรรค์ระดับกลางในโรงเรียนนี้เยอะแน่ๆเลย และด้วยการคัดลอกพรสวรรค์ของฉันที่ตื่นขึ้นมา เราจะต้องแข็งแกร่งกว่าเจ้าพวกนั้นในอนาคตได้อย่างแน่นอน